กระสอบชายครับเมื่อกี้นี่คุณกระชายรับเหรียญทองไป โคกระชายมาได้กีฬาแปลกๆวันนี้ครับเอา ลงไปแล้ว ตอนนี้คุณกระชายนำอยู่ครับนะคุณกระชายนำอยู่คุณกระชายนำครับวันนี้โอ้เดี๋ยวครับคุณกระชายดิเปลี่ยนแล้วคุณกระชายเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกระสอบแล้ว เข้าได้แล้วครับคุณกระชายเข้ามาแล้วแต้มเอาแต้มนำมาเรื่อยวันนี้นะคุณกระชายแม่โอ้โหหวานเจี๊ยบคุณกระชายเอาตอนนี้แต้มนำมานะของคุณกระชายตามด้วยน้ำมือกันทุกครั้งครับเอาลงไปครับนะ โอ้ตายแล้ว ต่อไปครับนะกระสอบที่เท่าไหร่กระสอบที่สามครับนะทางด้านคุณกระชายคุณกระชายไปแล้วนะอภิไปแล้วเอาอภิตอนนี้โอ้โหอภินะทิ้งไปสิบกว่าเมตรแล้วอภิยี่สิบเมตรแล้วอภิเอาเอาละสุดท้ายแล้วตอนนี้คุณกระชายนำนำอยู่ตอนนี้นำหายหัวตอนนี้ กระสอบสุดท้ายครับ คุณกระชาย เอ็กมาแล้วเอาเอ็กเอ็กสายแล้วมายังเอาเอาตัวนี้เอ็กมาแล้วมาแล้วคุณกระชายมาแล้วนะเอ๊ะแกว่งดีไหม โอ้โห ตอนนี้น็อกครับน็อกรอบครับคุณกระชาย คุณกระชายมาเรื่อยๆครับตอนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วก็เข้าเส้นชัยแม่ สองเหรียญทองที่คุณกระชายจองว่าไงครับโอ้ มามาดูอ่ะมะม่วงเข้าเส้นชัย แล้วก็สะเอ้ยจตุคามลูกจตุคามเข้าเส้นชัย เพชรเจริญครับเพชรเจริญไล่มา เจริญไล่มาตอนนี้